สิบเจ็ด ตุลาสองห้าหกสี่ จะเป็นวันที่ Touch P TOH ได้มีกล้องตัวแรกของตัวเองในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งมาจากเงินส่วนหนึ่งที่เราได้ร่วมแคมเปญคุณแม่มิวกี้ปยานะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Touch P TOH อีกแล้วนะครับ วันนี้มาเปิดคลิปกันที่บนรถกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า เรากำลังจะไปรับลูกคนใหม่นั่นก็คือกล้องตัวแรกของเราในในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้เป็นกล้องที่มาจากเงินส่วนหนึ่งที่เราได้ร่วมแคมเปญคุณแม่มิวกี้ปยานะครับ แล้วก็เราก็ได้เอาเงินส่วนนี้แหละมาต่อยอดให้เรานะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะสงสัยใช่ไหมครับว่ากล้องตัวนี้เป็นค่ายไหนเป็นรุ่นอะไรนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาบอกมันก็คือ Sony นั่นเองครับทุกคนใช่นี่คือ Sony ZV E สิบ ที่เรากำลังจะไปดูนะครับ ซึ่งมันเป็นกล้องที่ทุกคนกำลังตามหา เราตามหาได้แบบเออทุกๆร้านเลยที่ขายกล้องอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็บอกหมดเลยว่ามันขาดตลาดอยู่ และแล้วเราก็เดินมาเจอที่นี่ครับ ZOOMCAMERA ที่สาขา Central Festival แต่ที่ ZOOMCAMERA เนี่ยเขาก็บอกมาเลยว่าจะได้รับของภายในเดือนนี้ ซึ่งเราเข้าไปถามในวันที่ สิบห้า ใช่ไหมคะแล้ววันที่ สิบหก เขาก็โทรมาแบบปึ๊กน้องของมาแล้วครับ มารับได้เลย แล้วก็แบบ แก ถ้าใครกำลังตามหา Sony ZV-E สิบ ก็แนะนำให้ไปถามที่ ZOOMCAMERA ก่อนเลย เราไม่พูดมากเลยแล้วแหละ ก็ไปดูกันเลยนะคะว่า VLOG วันนี้เราจะ ได้ของยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะไปถ่ายให้ดูที่ Central Festival นะครับ ZOOMCAMERA เจอกัน ตอนนี้เดินทางถึง Central Festival เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ช็อป ใน ZOOMCAMERA เลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ZOOMCAMERA เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ดูแบบพี่เขาแนะนำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แบบเป็นของแถมเอยแล้วก็วิธีการใช้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้อยู่กับพี่อะไรครับถามได้ไหม ถ่ายได้ไหม คือพี่เขาอยู่ที่อ่า ZOOMCAMERA ที่สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลทุกคนก็สามารถเข้ามาดูได้พี่เขาแนะนำดีมาก แบบบอกทุกรายละเอียดเลย ทุกคนก็ตามมากันเลยครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้รีวิวก็จะไปรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะคะว่าถ้าถ้าใช้เป็นก่อนเนาะ และแล้วตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่บ้านแล้วนะครับทุกคนวันนี้เราก็เลยจะมาสรุปนะครับว่าวันนี้เราได้อะไรไปบ้างแล้วก็ซื้ออะไรมาบ้างแล้วก็จะมาสรุปให้กันสั้นๆให้ทุกคนเข้าใจนะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่ plan ที่กำลังจะไปหาซื้อกล้องที่กระทัดรัดแล้วก็ใช้งานได้จริงเกี่ยวกับยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็สาย creator นี้ก็คือห้ามพลาดก็ต้องรอฟังคลิปนี้เลยนะครับและตอนนี้ที่ถ่ายอยู่ก็คือกล้อง ZV-E สิบ นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาบอกก่อนเลยว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับการซื้อกล้องในครั้งนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับเราก็จะได้กล้องนะครับที่เรากำลังถ่ายอยู่เนี่ยแหละครับก็จะได้กล่องแบบนี้มาเลยเป็นกล้องของ ZV-E สิบ นะครับแล้วก็ข้างในกล่องนะครับก็จะมีกล้องตัวนี้แหละและในกล้องนะครับก็จะมีตัวนี้ด้วยแถมมาให้ด้วยซึ่งตอนนี้เรากำลังใช้อยู่นะครับในตัวกล่องก็จะมีนี่แถมมาให้ด้วยครับก็จะเป็นสายเอ่อ เป็นสายอะไรไม่รู้อ่ะแล้วก็มีสายอีกอันนึงก็สายอะไรไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราก็จะไปศึกษาเราก็จะมาบอกทุกคนนะครับแล้วอย่างต่อไปก็จะเป็นสายของกล้องใช่นี่ก็จะเป็นของ Sony โดยเฉพาะเลยนะครับที่เขาแถมมาให้ในกล่องด้วยนะครับทุกคนและอย่างต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือนี่ครับก็จะเป็นตัวที่ชาร์จกล้องจากตัวกล้องเลยนะครับและอย่างต่อไปที่ทาง ZOOMCAMERA เขาได้แถมให้เรานะครับก็คือนี่ครับก็จะเป็นกระเป๋าของทาง ZOOMCAMERA ที่เขาแถมให้เรานะครับซึ่งทุกคนถ้าใครสั่งกล้องเนี้ยแบบว่าทางออนไลน์ให้ไปส่งที่บ้านอะไรเงี้ยจะไม่มีกระเป๋าแบบนี้แถมให้นะครับพี่เขาเคลมไว้เลยว่าถ้ามาซื้อที่ร้านเนี่ยก็จะแถมให้เลยนะครับและกระเป๋าไม่ได้กองแกงอ่ะกระเป๋าแบบสภาพดีอ่ะ ด้านในก็คือนุ่มนิ่มแบบโอ้โอเคมากเลยก็ขอบคุณพี่ที่ ZOOMCAMERA นะครับแล้วก็อย่างที่เราซื้อเพิ่มเติมนะครับก็คือนี่ครับเป็นขากล้องเป็นขากล้องที่เราได้ซื้อเพิ่มมาเวลาเราจะไป vlog ที่อื่นนะครับนี่เป็นของ Sony โดยเฉพาะเลยซึ่งมันจะเป็นตัวที่แบบว่าบลูทูธกับตัวกล้องได้เลยนะครับก็คือแบบว่ามันสะดวกมากๆเลยครับทุกคนเวลาเราซูมแล้วก็กดตรงนี้เวลา record ตรงนี้ก็ได้ photo อะไรเงี้ยหน้าชัดหลังเบลอก็อยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับแบบ control แล้วก็สามารถตั้งได้ด้วยอะไรจะครบขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นราคาประมาณ สาม พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับที่เราซื้อเพิ่ม แล้วถ้าสมมุติว่าเราซื้อตัวเนี้ยมาพร้อมกล้องใช่ไหมครับ เราก็จะได้ส่วนลดจากตรงเนี้ยเหลือประมาณ สองพัน กว่าบาทครับทุกคนก็จะลดลงไปอีกถ้าใครซื้อในวันนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่เขาบอกว่าห้ามพลาดเลยก็คือนี่ครับ มันจะเป็นประกันนะครับของตัวเครื่อง คือพี่เขาบอกว่าถ้าลงทะเบียนเราก็จะเริ่มประกันนะครับ เราคิดว่าถ้าใครกำลังมองหากล้องที่อยากเริ่มต้นทำยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นสายครีเอเตอร์อะไรเงี้ย เราขอแนะนำกล้องตัวนี้เลยนะครับ Sony ZV-E สิบ ครับ วันนี้เราก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้เหนื่อยมากๆเลยก็ตื่นเต้นด้วยที่เรากำลังมีกล้องตัวแรกของชีวิตของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปแยกนะครับว่ากล้องตัวนี้ใช้งานยังไง แล้วก็มีข้อดีข้อจำกัดอะไรยังไงนะครับ ทุกคนต้องรอดูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่มีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับกล้อง ZV-E สิบ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าเออมีแบบนี้ดีนะทำแบบนี้สิจะดีนะ หรือว่าเปลี่ยนเลนส์อะไรเงี้ยทุกคนก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันใต้นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ Touch P TOH ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย นี่ Product Showcase